ในวาระเกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอร่วมแสดงความยินดีและเชิดชูเกียรติแด่คุณครูผู้เปี่ยมด้วยความเสียสละ นางชลดาพิษงาม ข้าราชการครูในสังกัดเครือข่ายโรงเรียนสนมหนึ่ง ครูชลดาเกิดและเติบโต ณ บ้านพลับหมู่สี่ ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ชีวิตครอบครัวอบอุ่น มีคู่ชีวิตคือ นายประสิทธิ์พิษงาม มีบุตรสามคน บุตรสาวคนโต นางสาวจิราพรพิษงาม พนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สนามบินสุวรรณภูมิ คนที่สอง นางสาวยุวนิชพิษงาม เจ้าหน้าที่พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลสนม และคนสุดท้อง นายธนากรพิษงาม ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านหนองหลวง อำเภอโนนนาราย เส้นทางการศึกษา เริ่มต้นจากโรงเรียนบ้านนาสีสุข และโรงเรียนสนมศึกษาคาร จบระดับมัธยมจากโรงเรียนสนมวิทยาคาร และโรงเรียนสุรวิทยาคาร ศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูสุรินทร์จนจบระดับปริญญาตรี เส้นทางชีวิตราชการเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านนานวลพัฒนาตนอย่างต่อเนื่องจนได้รับตำแหน่งครูคศสอง ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูคศสาม ที่โรงเรียนบ้านอาเลา และดำรงตำแหน่งนี้จนถึงวันเกษียณ รวมระยะเวลารับราชการทั้งสิ้น สิบแปด ปี ผลงานที่ครูภาคภูมิใจ คือการได้เป็นกรรมการตัดสินงานศิลปหัตถกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นผู้ฝึกสอนกิจกรรมประกวดมารยาทไทย ที่สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนต่อเนื่องหลายปี คว้ารางวัลระดับเหรียญทอง และเหรียญเงิน รวมมากกว่า เจ็ด ครั้ง ในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังเกษียณ ครูมีแผนจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำการเกษตร ทำนา ปลูกผักและผลไม้ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ดูแลครอบครัว ดูแลคุณแม่ และให้เวลากับการดูแลสุขภาพ พักผ่อน ทำบุญ และท่องเที่ยว คติในการทำงานของคุณครูคือ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ทุกความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ลงมือทำ
สวัสดีจ้า คุณครูชลดาพิษงามนะคะ ครูผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนบ้านอาเหล่า ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา น้องๆ น่ารักทุกคนเลยค่ะ ไปทางไหน อยู่ที่ไหนก็ภูมิใจที่สุดเลย เพราะจะมีแต่คนบอกว่าคุณครูโรงเรียนบ้านอาเหล่ามีแต่คนสวยๆ มีแต่คนงามๆ มีแต่คนหุ่นดีๆ อันนี้ก็ไม่เคยได้ปฏิเสธใครเลยค่ะ เพราะว่าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อพอมีความรู้สึกว่าจะได้เกษียณอายุราชการก็คิดถึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าจากกันแต่กายใจยังคิดถึงกันอยู่ <laughs> หลังจากเกษียณไปแล้วก็คงจะอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะ ไม่ได้ไปไหน ก็คงจะพักผ่อนกินบ้างเที่ยวบ้าง แล้วก็ถ่ายรูป <laughs> ก็คงจะทำหน้าที่ของตัวเองที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็หลักๆก็จะต้องมีทำกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำก็มีแมวมีหมา แล้วก็มีต้องดูแลที่ที่หลักๆจริงก็คือจะต้องช่วยดูแลคุณแม่นะคะ ซึ่งท่านอายุ เก้าสิบสาม ปีแล้วก็จะได้ไปช่วยพี่ๆท่านได้ดูแลคุณแม่นะคะ ตอนนี้ท่านก็นอนอยู่โดยที่ท่านลุกท่านเดินท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หลักๆก็คือจะช่วยตรงนั้น แต่นอกนั้นก็ถ้ามีเวลาก็ คงจะพาพี่พาไปพักผ่อน แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูง คุณครูที่ยังต้องปฏิบัติหน้าที่นะคะ ก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่าทุกคนที่เราได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นครูตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องที่เราทุกคนตั้งใจนะคะ กว่าจะสอบกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้ เรากว่าที่เราจะได้มาเป็นครูมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ต่อไปจนถึงเส้นชัยปัญหาอุปสรรคมันจะมีบ้าง แต่ว่ามันก็มามองผ่านไปนะคะ ไม่ปัญหามันมีเมื่อวันนี้พอพรุ่งนี้มันก็จะผ่านพ้นไป ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนั้น ก็ขอให้สู้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ขอให้ไปจนถึงเส้นใจอย่าท้อแท้ท้อถอยนะคะ มีปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันดูแลกันปรึกษากันและกันให้ผ่านพ้นราบรื่นต่อไปจนถึงเส้นชัยเหมือนคุณครูป้าชนนะคะ รักเหมือนเดิมค่ะ
ด้วยความเคารพรักและซาบซึ้งในความเสียสละตลอด สิบแปด ปีแห่งการรับราชการ ขออำนวยอวยพรให้คุณครูชลดาพิศงาม มีความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิต สุขภาพแข็งแรง และเปี่ยมด้วยรอยยิ้มตลอดเส้นทางแห่งการพักผ่อน ด้วยรักและศรัทธา
ขอบคุณที่เคยเป็นครูที่ดี ที่สุดจากใจลูกศิษย์โรงเรียนบ้านอาเหลา